พุทธศาสนิกชนเราเป็นมาจากทั่วสารทิศ ท่านไหนที่เดินทางมาถึงแล้วก็
ผู้จากแพร่ร่วมทำบุญบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทสาธุพี่น้องจากยโสธรครอบครัวคุณศรีวิชัยนุวงศรี นางสาววัชรปิยะ ยาวโนภาสพร้อมครอบครัวจากยโสธรร่วมทำบุญร่วมเป็นกุศลด้วยกันหนึ่งร้อยบาทเทวดาปกปักรักษา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องเทวดาคุ้มครองทั้งสองท่าน
ถ่ายภาพจ้า
หนึ่งร้อยบาทเทวดาปกปักรักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องเทวดาคุ้มครองท่านเทวดาปกปักสแกนก็ได้ครับคุณแม่จ๋า เงินสดก็ได้สแกนก็ได้นั่งก่อนจ้าบ่อยฟังไว้
จังหวัดเป็นอากาศเป็นอากาศอำนวยนี่เลย
นั่งให้เต็มเก้าอี้แล้วคุณแม่เลย
มาจากอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับมาร่วมทำบุญสมทบเข้าโครงการ
ผู้เฒ่า โทษ นั่งเก้าอี้แบบนี้ ลูกหลานจะต้องรู้จัก
บูรณะสระมุจลินนะครับในโอกาสที่พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนได้หลั่งไหลกันมา
เพราะว่าบางครั้งนี่ เพิ่น เจ้าของ สินั่งมาส้นเท้าไปจิกเก้าอี้เก้าอี้ข้าว
ร่วมกันทางวัด อนุโมทนาสาธุบุญนำพาพระชาตามหาราชได้ก้มกราบองค์พระธาตุเป็นวาสนา อยู่ที่ไหนไกลใกล้ตั้งจิตตั้งใจมาสักบูชาพระธาตุมีโอกาสได้
พี่น้องเอ้ยไปไหว้มาไปสั่งยา
ทุกวันทุกเดือนทุกปีตลอดเวลา
แรงแรงจะสามารถ
ใจมุ่งหวังไปโกแตงโมหวานหมอขานผ้ากินอย่างบริข้อหอมมะลิเป็นของฝากประจำจังหวัดยโส ทับทองนะครับสารมุจลินก็ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้แก่สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบพรรษานะครับก็มาร่วมทำบุญกันมาได้คุณแม่นะแล้วแต่ศรัทธานะครับก็จะประดิษฐานพระปางนาคปกนะครับซึ่งปางนาคปกนั้นก็เป็นปางวันเสาร์นะครับอย่างที่เห็นแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ทางวัดด้วยนะครับตรงที่กระผมได้ โอกาสประชาสัมพันธ์ ในโอกาสที่พี่น้องเราหลั่งไหลกันมา จากหลายจังหวัดด้วยกันนะครับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่กราบไหว้ขอพรพระธาตุ ปัจจัยอย่างที่เลยนะครับถ้าไม่ลงเราทีนี้รวยลงนะครับมีบรรทัดให้อยู่ นะครับถ้าผมเขียนชื่อนามสกุลให้ทางวัด
อ่ะคุณแม่ไม่มาไป
อา ระวังลื่นนะยายเด้อ <chuckles> เออ ปกติมันสิมีแนวกันลื่น เขาคือเอาออกว่าซั้นดอกนะ
โลกาวิทูอนุตตโรปุริธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตา โมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ
นมัสการเจดีย์
นะ
ยี่สิบเมษายน สำนวนน้องรู้อยู่อีกหนึ่งร้อยบาทก็ขอบพระคุณครับขอให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะ